ใช่ โอ้ยอะ นี่ต้นบลูเบอร์ ต้นบลูเบอร์ เห็นไหม บลูเบอร์ค่ะ มีบลูเบอร์ด้วย เห็นไหม มันเริ่มออกแล้ว เห็นป่ะนี่ นี่ ต้นบลูเบอร์ เห็นไหม บลูเบอร์ออกดอก สวย สวยงามค่ะ คงจะมีเยอะอยู่ละมั้ง ปีเนี้ย เห็นไหม สวยค่ะ สวย ต้นไม้เขาดูสิ สวยงามมาก ตรงดึง สวัสดีค่ะทุกคนจ๋า วันนี้ก็เดินป่าเดินดงไปนู่นมานี่ตั้งหลายรอบหลายที่อยู่ เดินชมบรรยากาศ อยากจะถ่ายรูป ถ่ายวิวลง เพื่อจะได้เอาไปลงให้ดูนะคะทุกคน แค่นี้ก่อนนะ โอเคจ้า สวัสดี